สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงยาราสุขสบาย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เหล่านักเรียนที่กำลังจะจบปีการศึกษานี้ และแต่ละคนจะมีความรู้สึกยังไง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชมพูนุชยามพันธ์ค่ะ
ชื่อเล่นสิวะ เอาไว้
ชื่อพลอยค่ะ
ทำไมผมสวยจังใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะ
ซันซิลค่ะ
มีอะไรที่จะฝากถึงพี่ๆม.3 หรือว่าน้องๆที่กำลังจบไหมคะ
ขอให้สอบเข้าโรงเรียนอื่นผ่านค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆม.3 ที่กำลังจบไหมคะ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ตั้งใจเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิวครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆม.3 หรือว่าน้องๆป.6 กำลังจบไหมคะ
ก็ขอยินดีด้วยครับ จะได้ไปต่อ การศึกษาอื่นแล้วก็
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พงศธรแก้วลอล่าครับ
ชื่อเล่นสิวะ
อ๋อใบไผ่ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆม.3 ที่กำลังจบไหมคะ
ขอให้ มั่นคงครับ เรียนต่อไปจบดีๆครับ ขอให้มีงานการงานครับ แบบทำงานสุจริตอย่างครับ ไม่ต้องไปทำเรื่องไม่ดีครับ แบบงานเร็วๆเงี้ยไม่ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
เป็นคำอวยพรที่ดีมากเลยค่ะ สาธุ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมนา
ชื่อเหนือค่ะ
ชื่อจีนค่ะ ชื่อไอค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆกำลังจบไหมคะ
อยากจะฝากว่าขอให้พี่ๆที่กำลังจะไปต่อที่อื่น สู้ๆ แล้วก็ให้สอบผ่าน
ขอให้พวกพี่โชคดีและสอบผ่านค่ะ
ขอให้พวกพี่ตั้งใจเรียนสอบผ่านทุกวิชาค่ะ ไปต่อที่ไหนก็ขอให้สอบติดนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมวยค่ะ
เอิญค่ะ น้องหมวยกับน้องเอิญรู้สึกยังไงกับพี่ๆที่เขากำลังจบคะ
รู้สึกเสียดายเวลาที่อยู่ด้วยกัน
เหมือนกันค่ะ มีอะไรอยากจะฝากบอกพี่ๆคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ขอ เรียนหนังสือเก่งๆ แล้วก็โตไปเป็นคนที่ดี
เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เปรมครับ
รู้สึกยังไงกับพี่ๆที่เขากำลังจบคะ
ก่อนได้กันทุกวันนี้ มันนานมากครับเฮ้ยมันเหนื่อยมากกว่าจะถึงเส้นทางนี้ ก็ ก็ผ่านไปขั้นหนึ่งแล้วสำหรับรุ่นพี่ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออุ้มค่ะ
แตงโมค่ะ
ชื่อหยกค่ะ ชื่อตานะคะ ก็รู้สึกยินดีกับพี่ๆเขาค่ะที่จะจบแล้วก็ออกไปเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยค่ะ ที่จะจบการศึกษาแล้ว
ก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกดีใจประทับใจแทนพี่เขาที่ได้แบบจบจากโรงเรียนนี้ไปแล้วไปหาประสบการณ์อื่นๆจากโรงเรียนอื่นค่ะ
ก็รู้สึกยินดีด้วยค่ะกับพี่เขาจบจากโรงเรียนนี้ไปค่ะ ก็แสดงความยินดีกับเขาด้วยค่ะ ดีใจด้วยกับพี่เพชรนะคะ ก็เรียนจบแล้วจบม.3 แล้วก็จะไปต่อม.4 แล้วค่ะ ก็ยินดีด้วยค่ะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเพชรนะคะจุดๆๆว่า
ก็รู้สึกดีใจกับพวกพี่ๆเขาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
โมค่ะ
เปียค่ะ มีความรู้สึกอะไรกับพี่ๆม.3 ที่กำลังจบไหมคะ
รู้สึกดีใจภูมิใจกับพี่เขาค่ะ
ขอให้สอบติดตามที่ตัวเองสมหวังไว้ค่ะ
มีอะไรฝากบอกถึงพี่ๆน้องๆไหมคะ
ขอให้พี่เขาไปเจอสังคมที่ดีๆค่ะ
เหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิ้งค่ะ
รู้สึกยังไงกับพี่ๆที่กำลังจบคะ
สำหรับใครที่จบไปนะคะ ก็ขอให้ไปสอบเข้าที่ไหนก็ขอให้ผ่านขอให้สอบได้ที่ที่ตัวเองอยากเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
I'm Sarah
ชื่อมิมค่ะ
รู้สึกยังไงกับพี่ๆม.3 ที่กำลังจะจบ
ก็รู้สึกยินดีกับพวกพี่ๆม.3 ด้วยค่ะ ขอให้ไปโรงเรียนใหม่ก็สอบให้ติดแล้วก็สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจ
ก็ดีใจด้วยค่ะที่ผ่านม.3 ไปได้ก็ขอให้สอบโรงเรียนที่อยากเข้า
แล้วมีอะไรจะฝากถึงพี่ม.3 คนพิเศษของเราไหมคะ
ก็ไปโรงเรียนใหม่แล้วก็ทำตัวเป็นเด็กดีที่น่ารักของทุกๆคนค่ะ
รักมากค่ะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกตาลค่ะ ชื่อน้ำต้นน้ำค่ะ ฟ้าค่ะ
น้องรู้สึกยังไงกับรุ่นพี่ที่กำลังจบคะ
รู้สึกว่าเสียใจหน่อยค่ะ
ภูมิใจในตัวพี่เขาค่ะที่เรียนจนจบได้
รู้สึกใจหายนิดหน่อยเพราะว่าเราก็สนิทกับรุ่นพี่เขาเยอะอยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้จักเขาแป๊บเดียวค่ะ ก็ใจหายมาก
ๆ มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าเรียนต่อที่อื่นก็ขอให้มีความสุขนะคะ
ขอให้พี่โชคดีนะคะ
โชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปลายฝนค่ะ ชื่อปาล์มค่ะ
น้องรู้สึกยังไงกับรุ่นพี่ที่กำลังจะจบคะ
เศร้าค่ะ เพราะว่าไม่อยากจากรุ่นพี่ คิดถึงค่ะ
น้องมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆที่กำลังจบไหมคะ
ขอให้โชคดีอย่าลืมกลับมาเยี่ยมกันด้วย
หนูรักพี่นะคะ พี่ฟิน หนูคิดถึงพี่ค่ะ หนูรักพี่นะคะ
คนนี้ตัวจี๊ดนะตัวจี๊ด สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิร์ธครับ
อยู่ปอะไรคะ
ป.6 ครับ
รู้สึกยังไงกับที่กำลังจะจบครับ
ก็ดีใจครับ ก็จะได้ไปต่อที่อื่นครับ
พี่อยู่ป.6 จริงๆไหมใช่ไหม
จริงครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวค่ะ
ชื่อนาโนครับ
โควินครับ
พี่มิวคิดยังไงกับการที่ตัวเองกำลังจบคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกเสียใจมากครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับรุ่นน้องแล้วครับ
รู้สึก
ตัดเพจเท่านี้นะคะ
รู้สึกเศร้าที่ต้องแยกจากเพื่อนๆครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมคะ
ก็สู้ๆในการทำงานนะ
ค่ะสู้ๆในการทำงานนะคะ
ตั้งใจเรียนนะครับ
อย่าขี้เกียจเหมือนพี่ครับ
อย่าขี้เกียจเหมือนพี่เขานะคะอุ้ยพี่ถือกีตาร์เลยอ่ะ โชว์ให้ดูหน่อยดิคะ
นี่นะครับกีตาร์นะครับไม่ใช่กีตาร์ผมด้วย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแก๊ปครับผม
รู้สึกยังไงที่กำลังจบคะ
ก็เสียดายครับผมอยากอยู่โรงเรียนนี้ต่อครับ
อยากซ้ำชั้นอีกหนึ่งปีไหมคะ
ไม่อยากครับ
อยากฝากถึงอะไรถึงน้องๆไหมคะ
ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับผม
แค่นี้เหรอคะ มีแค่นี้เหรอ เออโอเค สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟินค่ะ
ปาย
แก้มค่ะ
เพชรค่ะ
นิวค่ะ
วิวค่ะ
ชื่อโมค่ะ พวกพี่กำลังจบแล้วพวกพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตกใจอะค่ะ เพราะว่าอยู่กับโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ป.1 เลย แล้วก็เราต้องเข้าสังคมใหม่ๆอีกเยอะเลยค่ะ ก็เลยตกใจนิดนึง
รู้สึกดีใจ
ดีใจมากค่ะจะจบแล้วแต่ว่า เสียใจค่ะอยากอยู่กับเพื่อนต่อ
ดีใจเหมือนกันค่ะ ตกใจมากที่ตัวเองจะจบแล้ว ไม่รู้ว่าจะจบไปได้ไงไม่รู้
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจะได้จบจากโรงเรียนนี้เร็วๆ แต่ว่าก็เสียใจเพราะว่าจะได้จากเพื่อนเราก็ต้องไปหาสังคมใหม่อีก
เสียใจที่จะต้องหาเพื่อนใหม่ค่ะ
เสียใจที่ต้องไม่ได้เจอหน้าแฟนค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่คะ
ก็อยากให้ตั้งใจค่ะ เพราะว่าเราต้องเอาความรู้ไปใช้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ตั้งใจเรียนค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เกรดเพื่อที่จะไปสอบขึ้นต่อไปอะไรเงี้ย
น้องที่ขึ้นมาม.2 อย่าดื้อกับครูสมรนะคะ
ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่ว่าจะบอกว่าตั้งใจเรียนนะคะ ไอสุริยันสีเวียงอ่ะ <laughs> อยากให้น้องตั้งใจเรียนทุกน้องทุกคนตั้งใจเรียนค่ะ เพราะว่ายังไงเกรดก็ต้องใช้ในม.4 แล้วก็อย่าดื้อกับครูมากค่ะ เดี๋ยวครูปวดหัว
ฝากถึงน้องภูมิค่ะ อยากให้น้องตั้งใจเรียนเพราะว่าศูนย์เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะแก้ไม่ได้ค่ะ
ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนค่ะแล้วก็ฝากถึงกิสันโชคนะคะ แก้ศูนย์ให้หมดไปจะได้จบไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อวิทย์ครับ
พี่รู้สึกยังไงคะที่พี่กำลังจะจบแล้ว
ดีครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมคะ
ตั้งใจเรียนนะครับน้อง
ๆมีอะไรอยากจะฝากถึงคนข้างๆไหมคะ
ๆไม่รู้ว่าจบไปจะได้เรียนที่เดียวกันหรือเปล่าแต่ก็รักมาก
หวานมาก สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเตอร์ครับ
เบนค่ะ
พี่รู้สึกยังไงที่กำลังจบม.3 คะ
ก็ดีครับ
ได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากโรงเรียนนี้ค่ะ
แล้วอยากฝากบอกอะไรกับน้องๆที่เรียนอยู่ไหมคะ
ตั้งใจเรียนครับมันเดี๋ยวมันก็จบแล้วอีกแค่ปีเดียวเองของน้องๆม.2 ครับ
ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะก็ให้พยายามเข้าไว้เพราะว่าเราจะจบกันแล้วจะมาถึง ฝั่งแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนิวครับผม
ชื่อบูมครับ
ก็รู้สึก เศร้าใจครับเพราะมาเพิ่งเข้ามาด้วยแล้วเป็น ผมเพิ่งเข้ามาตอนม.3 เนี่ยครับแต่ว่าเคยอยู่เป็นศิษย์เก่าครับ ก็รู้สึกเสียใจที่ว่าจะได้มาเจอเพื่อนแล้ว ก็ในเพื่อนผมเพื่อนที่ผมรักมากครับเป็นคู่หูกันมากๆ
พี่รู้สึกยังไงคะ
ก็ทั้งดีใจทั้งเสียใจครับดีใจที่เราจะได้ไปต่อนะครับส่วนที่เสียใจก็คือ เราไม่อยากแยกเพื่อนครับ เนี่ยครับมาเนี่ยครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมคะที่เรียนอยู่
ก็ฝากครับก็ ในช่วงนี้นะครับก็จะมี เด็กเกเรที่ไม่เรียนนะครับก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับเพื่ออนาคตของเราครับแล้วก็อย่ามีเรื่องกับใครครับอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ
ก็ตั้งใจเรียนครับอย่าเกเรครับเพื่อพ่อแม่
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะ ชื่อวิวค่ะ
ชื่อภูมิครับ
น้องๆรู้สึกยังไงที่ตัวเองกำลังจบคะ
ก็รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่าไม่ได้เจอน้องๆที่นี่แล้วอะค่ะ
ก็เสียใจค่ะที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆแล้วแล้วก็ดีใจด้วยที่จะได้ไป หาประสบการณ์ใหม่ที่โรงเรียนอื่นด้วยค่ะ
รู้สึกว่าอยากอยู่ต่อไม่อยากจบเลยครับ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ๆที่อยู่โรงเรียนนี้ต่อไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าขอให้มีแฟนเร็วๆค่ะ
ขอให้มีความสุขกับการอยู่อนุสรณ์ศุภมาศต่อไปนะคะ
ขอให้มีความสุขครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พี่ไม้ค่ะ พี่แอลค่ะ
พี่ไอซ์ค่ะ ชื่อเฟสค่ะ
ชื่อมินค่ะ
ชื่ออิ่มค่ะ
พี่ๆรู้สึกยังไงกับที่ตัวเองกำลังจบคะ
ก็รู้สึกเสียใจที่จะไม่ได้อยู่แล้ว
ก็รู้สึกหน่วงๆแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนและคุณครูทุกคนค่ะ
ก็รู้สึกคิดถึงเพื่อนๆค่ะ
รู้สึกคิดถึงเพื่อนๆแล้วก็เสียใจที่จบจากตรงนี้ไปค่ะ
ก็คงคิดถึงที่นี่ ก็เหมือนกับสมายเลยค่ะ
เหมือนกับแอลเหมือนกันค่ะ
พี่มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ไหมคะ
ก็ตั้งใจเรียนนะ ก็อีกนิดเดียวก็จะจบ
ก็สู้ๆนะคะ
ตั้งใจเรียนนะคะ
ตั้งใจเรียนค่ะ
สู้ๆนะคะ
สู้ๆเหมือนกันค่ะ
ชื่อสาค่ะ
พี่รู้สึกยังไงกับที่ตัวเองกำลังจบคะ
ก็รู้สึกเศร้าเสียใจค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ไหมคะ
ก็สู้ๆค่ะงานเยอะมาก
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อการ์ตูนค่ะ
พี่รู้สึกยังไงกับที่ตัวเองกำลังจะจบคะ
รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เจอเพื่อนแล้วก็รู้สึกดีที่ได้ไปต่อโรงเรียนอื่นนะคะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ไหมคะ
ก็สู้ๆนะคะ ผ่านม.3 ไม่ได้
พี่มีคนที่แอบชอบหรือแอบปลื้มไหมคะ
ปลื้มอยู่คนหนึ่งค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนนั้นไหมคะ
มาปัจฉิมด้วย เอ้ยก็ปัจฉิมด้วยกันอะ น่ารักมากค่ะ
บ๊ายบายกล้องเลยค่ะ และต่อไปนี้เราจะไปสัมภาษณ์คุณครูประจำชั้นของน้องป .6 และพี่ม .3 และแต่ละท่านจะมีความรู้สึกยังไงกับลูกศิษย์ที่กำลังจะจบไป ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูชื่ออะไรคะ
ชื่อครูเจครับ
อยู่ปอะไรคะ
ป .6/4 ครับ
ท้องกี่เดือนแล้วคะ
หลายเดือนแล้วครับไม่รู้จะคลอดเมื่อไหร่
มีความฝันอยากจะแบบบอกพี่ๆหรือน้องป .6 ไหมคะ
อ่านเยอะๆมันเป็นกฎมันพิเศษตั้งใจเรียนนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อครูเกตนะคะ กิติยาวันชนะนะคะ
รู้สึกยังไงกับพี่ๆม.3 ที่กำลังจบคะ
ก็รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจกับนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ได้ประสบความสำเร็จในก้าวแรกของชีวิตนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสมรสุภาแก้วนะคะ เป็นครูประจำชั้นม.3/1 ค่ะ ครูขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับความตั้งใจ ความอดทน ภาคเพียรจนประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ ขอให้นักเรียนโชคดีในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ Congratulations on your graduation and good luck in the future.
สวัสดีค่ะคุณนัทสุชานันท์คำเกตนะคะ วันนี้ก็
มีความรู้สึกดีๆ ที่จะฝากถึงนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะ ในการที่เราจะจบชั้นม.3 ไปนั้น ไม่ได้บ่งบอกว่า เราจะจบการศึกษาเพียงเท่านี้นะคะ การเรียนรู้ของคนเรา มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนต่างๆ ที่เราเคยเรียนรู้มารวมแม้กระทั่งการใช้ชีวิต ค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ยินดีนะที่เห็นลูกศิษย์ที่รักของคุณครู จบกันทุกคน และหวังว่าลูกศิษย์ของคุณครู จะเป็นศิษย์ที่ดีของคุณครู ในวันนี้และตลอดไป ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีและมีความสุข กับสิ่งที่ตัวเองหวังกับอาชีพที่นักเรียนใฝ่ฝัน ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีสำหรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับและสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ครูมีความรู้สึก ดีใจนะครับและภาคภูมิใจนะครับที่ได้เห็นลูกศิษย์นะครับที่รักของคุณครูนะครับทั้งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับและระดับชั้นมัธยมศึกษาที่3นะครับประสบความสำเร็จในด้านการเรียนและการศึกษาครับมีการพัฒนาที่ดีนะครับ สำหรับ คนที่เป็นครูนะครับก็มีความปรารถนาดีนะครับมีความห่วงใยนะครับต่อศิษย์ด้วยความรักความห่วงใยนะครับหวังให้ศิษย์นั้นเป็นคนดีนะครับ มีความรู้มีความน่ารักนะครับมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับมีความกตัญญูและวันนี้คุณครูก็ได้รับสิ่งนั้นนะครับตอบแทนจากนักเรียนนะครับจากที่คุณครูเคยได้สอนมานะครับได้อบรมนักเรียนทุกคนนะครับให้นักเรียนนั้นเป็นคนดีนะครับมีความรู้ต่างๆนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันในประสบการณ์ต่างๆนะครับคุณครูก็เห็นความพัฒนานะครับของนักเรียนนะครับที่นักเรียนวันนี้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับคุณครูก็ขอให้ลูกๆที่น่ารักนะครับทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับมีความรู้มีความมั่นคงนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับและมีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตนะครับด้วยความรักความหวังดีนะครับจากคุณครูนะครับและคณะคุณครูโรงเรียนอนุสรณ์ศุภมาศนะครับสวัสดีครับ
และสุดท้ายนี้ขอฝากถึงน้องป.6 และพี่ม.3 ขอให้โชคดีนะคะ และประสบความสำเร็จในทางที่เลือกเดิน ยินดีด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ฉันยังแปลกใจ ที่ยังใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจ ว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน คงเป็นฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
เธอ เธอช่างแสนวิเศษ เธอยังคงงดงาม ไม่เปลี่ ดังวันแรกเจอใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอเรื่อยไป แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอไม่ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอไม่ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างและตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอไม่ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี
หมดวัน นี้ไป หมดคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร ว่าเรา จะได้เจอได้พบ กันไหม ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ช่วยเรานะผม ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากฉันก็คงจะรู้ว่าทำใจได้ยากในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ช่วยเราผม ดวงตะวันจะลาไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป จะรู้ในใจตลอดกาลเสียงที่ลมได้พัดไป กลายเป็นเสียงแห่งความเงียบเหงา ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน
ใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอ เรื่อยไป แต่คงต้องลาจากตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอไม่ลืมในความหวังดี โปรดให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี เธอคือแสงวิเศษ เธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยน อย่างวันแรกเจอ ใจ ที่เคยมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอ เรื่อยไป แต่คงต้องลาจากตอนนี้ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอไม่ลืมความหวังดี โปรด ให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่าง
กูก็ขอมอบเพลงนี้ด้วยให้กับเพื่อนๆทุกคน ใครเป็นเพื่อนกูช่วยกูร้องหน่อยได้ไหม วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทน กัดฟัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจจะให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อจะมี เราและนายเสมอ เธอก็ร้องเลย ตลอดไป กูรักพวกมึงนะเว้ย สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแต่จะมี เราและนายเสมอ อีกรอบหนึ่ง กัน เราจะมีนาย เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จะมีเราจะมีนาย ฉันไม่มีวัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอด ไป